ค่ะ ตอนนี้เราก็จะพาชมนะคะ ศาลาที่เราทำไว้นะคะ อันนี้จะจึงจะตั้งชื่อว่าเฮือนวิจิตรนะคะ เฮือนภาษาอีสานก็แปลว่าบ้าน นะคะ วิจิตรก็มาจากนามสกุลของเราเองนะคะ วิจิตรศิลปิน อันนี้คือยังไม่ได้สมบูรณ์ 100% นะคะ เพราะว่า ตัวนี้ คือ ช่างอะรอหน้าต่างนะคะ บานหน้าต่างคือยังมาไม่ครบ นะคะ แล้วก็รอเก็บงานพวก ทา ยูเรเทนเคลือบไม้นะคะ แล้วก็บางจุดที่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะพาชมนะคะ ว่าที่เราทำออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆนะคะทำตรงนี้นะ เพราะว่าใช้ช่างหลายคนอยู่นะคะ อันนี้เราก็จะพามาดูที่ด้านล่างก่อนนะคะ ซึ่งด้านล่างตัวนี้ นะคะ คือเราได้เสาไม้ที่เป็นเสาไม้เก่านะคะ จากบ้านสมัยโบราณอะนะคะ บ้าน เขาก็ รับซื้อไม้เก่าใช่ไหมคะ แล้วก็รื้อลงมาเป็นหลังๆนะคะ อันนี้จริงๆมันข้างหน้านี่มันเป็นไม้ท่อนยาวนะ เราตัดออกนะคะ จริงๆบางต้นมันยาวถึง6 เมตรเลย สำหรับเสานะคะ มันเป็นเสาสี่เหลี่ยม นะ แต่ว่าเราเหลาให้กลม เพราะว่าอารมณ์เราอยากได้เสากลม อันนี้ด้านข้างก็จะเป็นเสาสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือด้านนี้เป็นเสาสี่เหลี่ยมอยู่ ส่วนฝั่งนี้นะคะ โอ้แสงอาทิตย์จ้ามาก นะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเสากลมเนาะ คือไล่เรียงให้ฟังเลย เสากลมที่เราได้นะคะ มีทั้งไม้มะค่า นะคะ ไม้มะค่า ไม้ประดู่ ไม้แดง ไม้เครง นะคะ ส่วนรวมๆแล้วบ้านทั้งหลังนี้ไม่ได้ฟิกไม่ได้ระบุว่าเป็นไม้อะไรทั้งหลังนะคะ แต่คือมันคือไม้ที่แบบว่าเป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมด เพราะว่ามันเป็นไม้เก่าที่รื้อออกมาจากบ้านสมัยเก่านะคะ มันก็คือไม้เนื้อแข็งทั้งหมดเลย นะ แล้วเราก็ นะมีทุกไม้ นะคะ เกือบทุกไม้เลยค่ะที่เป็นไม้เนื้อแข็ง ไอ้ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นไม้แดงนะ เสาตัวกลางนี่เป็นไม้แดง เสา4ต้นนะคะ4ต้น ใหญ่แล้วก็สูงนั้นคือไม้เคงหรือว่าไม้เขาเรียกอะไรนะ ลูกหยีเนาะ นะภาคกลางเขาก็เรียกว่า ลูกหยีต้นลูกหยีอะค่ะ แถวอีสานก็เรียกไม้เค็งไม้เข่งนะคะบ้านเฮาเนาะ มันจะเป็นเสาต้นสูงเลยนะคะยาว5 เมตรเลยนะคือทีแรกที่เราทำศาลาหลังนี้เราตั้งใจทำ ว่าให้เป็นศาลาแค่แบบว่า4 เสา ตอนแรกกะว่าไหนๆจะทำโรงรถและแต่อยากได้ศาลาด้วยเราก็เลยคิดว่าเราจะยกสูงเพื่อจะเอารถเนี่ยเข้าไปจอดข้างในได้นะคะ แล้วก็ เรากะว่าเราอยากตั้งพื้นเลยนะคะตั้งพื้นปูนเพราะว่าเราไม่ ได้ฟิกตายตัวบางทีเราอยากย้ายไปอื่นเราก็สามารถย้ายได้แต่ทีนี้พอมันมาลงปุ๊บนะคะเราเทพื้นไว้เรา เทพื้นปูนไว้แล้วเราเอาไม้5 เมตรเนี่ยมาลงซึ่งมันสูงมากนะคะไม้สูงมากแล้วเราขยายข้างออกไปเพื่อให้จอดรถได้2 คันนะคะตรงนี้ มันก็ปรากฏว่า มันแอ่นกลางนะ เพราะว่าพื้นที่มันกว้างมากนะเพราะว่าใช้พื้นที่ทั้งหมดรู้สึกจะประมาณ7 เมตรนะคะจากฝั่งด้านนี้นะคะไปด้านขวามือนะก็เลยต้องเสริมเสากลางนะคะ เป็นเสริมเสากลางไป ก็เลยกลายเป็นเสา6 ต้นนะคะ6 ต้นอย่างที่เห็นด้านในนะมันจะมีเสาอยู่6 ต้นนะคะไม่รวมข้างนอกเนี่ยนะคะ ไม่รวมไอ้3 ต้นข้างนอกเนี่ยนะ ทีนี้พอขยายเป็น6ต้นปุ๊บนะคะแล้วก็ เราก็ มายึดด้วยตัว เขาเรียกอะไรอะ เนี่ยตัวยึดที่อยู่ด้านล่างนะคะเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูเนาะ มันจะเป็นแบบเนี้ยตัว L เนี่ยค่ะเหล็กตัว L เนี่ยแล้วก็มันยึดไว้กับตัวนี้ ทีนี้ เรารู้สึกว่ามันไม่แข็งแรงนะ ตัวบ้านยังโคลงเคลงนะตอนนั้นแล้วด้วยความที่ว่าเขาเป็นเสาที่สูงมากแล้วก็หนักมากๆด้วยนะ เสาสูง5 เมตร แล้วก็รับน้ำหนักตัวบ้านนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยช่างขึ้นไปเดินยังยวบยวบเราขึ้นไปเดินก็ยังยวบยวบนะคะแล้วล็อกแบบนี้เราก็ไม่มั่นใจจากนั้นเราหาข้อมูลนะคะก็ search ในอินเทอร์เน็ตโอ้โหไปเห็นข่าวว่าเนี่ยนะคะล็อกแบบนี้เนี่ยมันสามารถที่จะลมตบขึ้นไปได้ทั้งหลังเลยกลายเป็นความรู้สึกว่าวิตกกังวลของเรานะ เฮ้ยเราอยากทำศาลาแค่เล็กๆกลายเป็นว่าเราจะต้องหาวิธีแก้ปัญหายังไงให้ไอ้เจ้าศาลาตรงนี้ของเรานะคะ มันแข็งแรงเพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัวบ้านเรามากนะคะตรงนี้ นะเพราะว่ามันสูง2 ชั้นบ้านเรามันสูงชั้นเดียว นะแต่ศาลาอยู่สูงมาก เสาก็สูงมากนะเราก็เลยต้องออกแบบให้มัน ขยายออกมานะคะก็ใช้ความคิดเฉียบพลันนะ เราก็ใช้ความคิดเฉียบพลันโดยการที่ตอนแรกขยายระเบียงด้านหลังก่อน นะก็คือตัวนี้ นะคะ ขยายระเบียงด้านหลัง
Hello.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มีสาว น้อยอยู่ข้างบนด้วย
I am Pamela Richardson.
โอเค
I want pet.
Yeah, pet, a dog.
Yes.
Okay. Coming soon, okay?
And cat. Dog and cat.
And cat. Yeah.
I want.
สาวน้อยนะคะ สาวน้อย น้องแพรไหมนั่นเองนะคะ ทีนี้จะพามาดูชานที่เราบอกว่าเราต่อขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะเสริมเสาอีกจริงๆ ตอนแรกเสริม3เสานะคะ มันเป็นเสาไม้แดงนะ เป็นเสาไม้แดงสวยมากนะ ตัวนี้ สีมันจะสวยมาก อันนี้เขายังไม่ได้ทาเคลือบยูรีเทนนะ อันนี้ยังเป็นเนื้อไม้เก่าๆนะคะ3เสา3ต้นนี้แหละค่ะ ที่เสริมขึ้นมาจากเจ้า6ต้นนะคะ ที่อยู่ข้างในนะคะ ที่ตั้งอยู่บนพื้นปูนนะคะ พอเสริมขึ้นมาเสา3ต้นจะเป็นฝังดินนะคะ ตัวนี้ก็จะไปฝังดินลงประมาณ50เซนนะ แล้วก็ทำชานยื่นออกมาด้านหลังนะคะทำชานยื่นออกมาข้างหลังนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะยึดไอ้ตัวเสา4 5 6ต้นนั่นให้มันแข็งแรงนะคะ โดยยึดไว้ด้านหลังนะ เราก็ออกแบบมาเป็นระเบียงแบบนี้นะคะ มีชานอยู่ข้างบนแบบนี้นะ มันไปนึกแวบถึงสมัยตอนที่เราเป็นเด็ก สมัยตอนที่เราอยู่บ้านยายนะคะตอนที่ไปเล่นบ้านยาย บ้านยายเขาจะมีชานนะคะ แต่เป็นโบราณกว่านี้นะคะ มีชานออกมาเป็นง่ายๆแบบกว่านี้ แล้วก็มีบันไดแบบบันไดลิงนะ ดึงขึ้นมาเลยนะ แบบครัวสมัยโบราณโบราณแบบคนอีสานเลย เก่าแก่ข้างล่างคือจะเป็นคอกควายเลี้ยงควายประมาณนี้นะคะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เราก็นึกเราเคยไปนอนเล่นนะบ้านยาย แล้วก็เคยมองดูดาวบนฟ้านะตอนกลางคืนนะคะ เราก็นึกแวบก็ตกผลึกกันนะคะ กับคุณพ่อบ้านว่าโอเค เราทำระเบียงหลังบ้านดีกว่านะคะ เอาไว้นั่งเชียวไว้นั่งชมดาวนะคะ แล้วก็เสริมตัวบ้านให้แข็งแรง ปรากฏว่าพอเสริมตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันก็ยังไม่แข็งแรงพอนะคะ ด้วยความที่เราก็แบบกังวลเพราะอยู่ใกล้บ้านเรามากนะ ฉะนั้นเสา3ตัวเนี่ยนะคะ เราก็มันไม่ซักเซสนะ มันไม่ตอบโจทย์ มันยังมีความกังวลอยู่ แล้วก็เสริมอีก3ต้นด้านหน้านะ3ต้นด้านหน้า เดี๋ยวจะพาเดินไปดู3ต้นด้านหน้านะคะ ส่วนไอ้ตัว2เสาเนี่ยนะคะ จริงๆเขาจะใส่เสาเล็กให้เรานะ ไอ้ตัว2เสาข้างที่อยู่รองรับบันไดอะแต่ว่าเราขอเป็นเสาตัวใหญ่นะคะ เราขอซื้อแบบเสาตัวใหญ่มาเลยนะ แล้วมันก็สูงประมาณน่าจะ4เมตรได้ตัวนี้นะคะ4เมตรหรือ4เมตรครึ่ง นะ ยาวขึ้นไปถึงโน่นเลย นะคะ ก็คือเสริมเอาให้แข็งแรงไปเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพาลัด เลาะไปดู ด้านหน้า คือเสริมขึ้นมาอีก3เสา
Hello.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะสาวน้อย
You coming home me?
Yeah
Yes.
so beautiful
Yeah.
home นี่นะคะ อันนี้คือ 3 เสา
I ฝรั่ง มีฝรั่ง
<laughs> อยู่ US ฝรั่งเหรอ
ใช่
<laughs> โอเค โอเค พาไปดู3เสาข้างหน้านะคะ นี่3เสานะคะ คืออย่าเพิ่งไปนับเสาที่4ด้านข้างนะ มันจะมี3เสาตัวนี้นะ ที่เราเสริมมา อันนี้จะเป็นไม้มะค่า แล้วก็รู้สึกจะเป็นไม้ มะค่ากับไม้อะไรนะ อีกอันหนึ่ง ไม้ค่ากับไม้เต็งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เต็งรังหรือเปล่า นะคะ แล้วก็มีประดู่ด้วยมั้งต้นหนึ่งมีประดู่ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เสริมมา3ต้นนี้1 2 3นะคะ คือเสริม3ต้นอ่ะ เราคิดว่าถ้าทำเป็นระเบียงมันก็เยอะเกินไปนะ เรามีระเบียงหลัง เรามีระเบียงหลังอยู่แล้ว นะคะ คือเราไม่ได้อยากมีอารมณ์ระเบียงหน้า คือมีความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วระเบียงหลังนะคะ แต่ด้านหน้าเราก็เลยออกแบบว่ายื่นเสามา3ต้นแล้วก็ฝังลงดินเหมือนกันนะ3ต้นนี้จะเห็นว่าฝังลงดินนะคะ เพื่อยึดความแข็งแรง นะคะ แล้วก็เราก็ให้เขา ตีไม้ไว้ด้านบนนะ ตีไม้ไว้ด้านบนแล้วกาดมาอย่างนี้นะคะ อันนี้ยังไม่เรียบร้อยทีนะคะ ก็คือเพื่อที่จะปลูก นะ ปลูกต้นไม้ ปลูกไอ้เถา นะ ไม้ดอกนะคะ ให้มันเป็นซุ้มไม้อยู่ตรงนี้
คุณพร้อมที่สลัดจะขึ้นข้างบนยังคะ
นะคะ ยังไม่พร้อมเลยค่ะ เดี๋ยวขออธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะ คือตรงนี้ ตั้งใจว่าจะปลูกไม้ดอกนะคะ ให้มันเป็นซุ้มไม้ดอก แล้วก็ แต่ว่าช่างเขาก็ใจดีนะ เขาก็แนะเราว่าให้ทำไอ้เป็นคานรับน้ำหนักไว้อย่างนี้เลยนะคะ เผื่อวันไหนเราเปลี่ยนใจเราอยากจะทำเป็นระเบียงยื่นออกมาข้างหน้า เราก็สามารถที่จะซื้อไม้แล้วก็ปูได้เลยนะ ตอกตะปูก็คือเป็นระเบียง ของตัวบ้านได้เลยนะคะ เสร็จแล้วพอเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ ด้วยความกังวลของเราเอง จริงๆมันก็แน่นแล้วนะคะ เพราะว่าเราให้เขายึดน็อตตัวใหญ่มากนะ ต้นละ2ตัว นะคะ ทีนี้ เราก็ความเป็นกังวลของเราอีกนั่นแหละ เราก็ซื้อเสามาเพิ่มอีก3ต้นนะคะ ด้านข้างนะคะ อันนี้นะคะ เสา3ต้นนี้ก็คือเอาไว้ นี่นะ เอาไว้ค้ำยันนะคะ รองรับน้ำหนักของเจ้าตัวศาลาเฮือนวิจิตรนี่นะคะ แล้วก็ข้างบนเราก็ทำเป็นตีโครงไม้ไว้เพื่อที่เราจะปลูกซุ้มต้นไม้อีกนั่นแหละนะคะ ปลูกไม้เลื้อยนะ ไอ้ส่วนไอ้ตัวเสา3ต้นนี่คือเราฝังดินนะคะ อันนี้เป็นเสาดิบๆเลย คือไม่สั่งให้เข้าเหลาเลยนะคะ ตัวนี้คือเสาดิบๆเก่าๆมายังไงแบบ ก็คือมาอย่างนั้นแหละ นะแล้วก็ฝังลงดินนะคะ ตัวนี้จะฝังลึกหน่อย นะคะ เพื่อเอาไว้ค้ำยันตัวศาลาตรงนี้นะเผื่อวันหนึ่งวันใดมันโคลงเคลงมาก็คือ อย่างน้อยๆมันก็น้ำหนักมันก็ไม่เทมาทางนี้นะ ไอ้ส่วนตัวเสานี้นะคะ เสาอย่างนี้เราก็ไม่ได้ปล่อยไว้แบบนี้นะ อันนี้คือรอช่างปูนเข้านะคะ รอช่างไม้เอาหน้าต่างมาใส่ให้เสร็จนะคะทำระเบียงให้เสร็จแล้วก็รอช่างปูนเข้านะเพราะว่าเสา แต่ละต้นนะคะ6ต้นที่อยู่ตรงกลางที่อยู่บนพื้นปูนเราแค่นะคะยึดไว้กับน็อต ซึ่งมันคือเราไม่มั่นใจในความแข็งแรงมันอยู่แล้วนะ เราก็จะให้ช่างปูนนะคะ เข้ามาแล้วก็ให้ช่างปูนเนี่ยเขาเจาะนะคะ เจาะปูนรอบๆแล้วก็ฝังเหล็กลงไปนะคะ ฝังเหล็กลงไป แล้วก็ยึดกับตัวไม้นี่ แล้วก็เทปูนรอบเสาอีกทีหนึ่งนะคะ ขึ้นมา เพื่อที่ให้ยึดให้ตัวเสาตัวเนี้ยมันแข็งแรงนะ แข็งแรงขึ้นนะคะ ไหนๆทำแล้วก็เอาให้มั่นใจไปเลย มันก็เลยกลายเป็นว่า คือจากศาลาเล็กๆที่เราแปลนไว้ นะ ที่เราคิดไว้ว่ามันจะเป็นศาลาเล็กๆ มันก็เลยไม่เล็กนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น นะคะ มันก็ออกมาเป็นแบบนี้นะที่เห็น เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นบนนะ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปดูชั้นบนกันแล้วนะ จะขึ้นไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็น บันได นะ แต่ก่อนบันไดเนี่ยมันจะเป็นบันไดเก่านะคะ เป็นบันไดไม้เก่า แต่ว่า มันคือไซส์มันเล็กอะค่ะ คือตรงที่เหยียบอะมันบางแล้วก็มันเล็กไป เราก็เลยเอาไม้เก่าเหมือนกันนะคะ แต่เป็นแผ่นที่หนา แล้วก็ให้เขาใส่ใหม่นะ แล้วก็ใส่ใหม่เลย เพื่อว่าเวลาเราขึ้นไปนะคะ นี่มันจะได้เหยียบเต็มเท้าหน่อยนะคะ แบบนี้ นะ อันนี้ก็เป็น ราวระเบียงเก่า นะ อันนี้เขาทา สีมาแต่ก่อนเก่าแล้วนะคะ แล้วสีมันเก่าแล้วชอบมาก อารมณ์ที่แบบว่าสีความเป็นเก่าความเป็น original ของมัน ซึ่ง ไม่สามารถทำลอกเลียนแบบได้นะคะ สีเก่า อันนี้มันก็ดูคลาสสิกดี ก็คือให้เขาใส่แบบ อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้คือตอกตะปูยังไม่เรียบร้อยทีนะ เดี๋ยวช่างจะกลับมาแก้ให้อีกทีนะคะ อันนี้แล้วก็ใส่ไป แล้วก็ข้างบนเป็นประตูไม้เก่าค่ะ เป็นประตูโบราณ ประตูไม้เก่าๆนะ เห็นปุ๊บหยิบเลยตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าไอเดียมันจะเอามาใส่ตรงนี้ แต่ว่าซื้อเก็บไว้นะคะ แล้วมันก็มาลงตัวอยู่ที่ตรงนี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมชั้นบนกัน ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมคะ ก๊อกก๊อกก๊อก
นี่ค่ะ
อ้าว จ๊ะเอ๋น้องแพรนั่นเอง
แวะมาถึงนี่ค่ะ
โอ้แวะมาถึงนี่โอเคน้องแพรพาชมชั้นบนหน่อยค่ะ นี่ ชั้นบนนะคะ ก็จะเป็นระเบียงแล้วก็มีที่นั่งนะคะ
ชั้นบนเนี่ยนอนมันอยู่ตรงนี้แต่มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ
อ๋อค่ะ แล้วอยากให้ทุกคนสังเกตนะคะ ไม้เนี่ยที่เราเลือกมาตรงนี้จะเป็นไม้มะค่านะคะ จะเป็นมะค่าหมดทั้งแผงเลยนะ โซนนี้แล้วก็ฝั่งโน้นถัดไปก็จะเป็นมะค่าผสมไม้แดงนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นโซนที่เป็น ระเบียงโล่งค่ะ ตรงนี้จะเป็นระเบียงโล่งนะคะ เห็นไหม เป็นระเบียงโล่ง นะคะ ไม่มีหลังคาปิด ฉะนั้นโซนนี้คือรับแดดรับฝนมาเต็มๆเลย แล้วฉะนั้นไม้ที่เราใช้จะต้องแข็งแรงทนแดดทนฝนได้ จึงเลือกเป็นไม้มะค่าแล้วก็ไม้แดง แล้วก็ ไม้ที่มันสามารถที่จะทนฝน อยู่ได้นานๆนะคะ ไม่ผุกร่อนง่ายๆนะส่วนระเบียงนี้นะคะ เราก็ทำเป็นที่นั่ง ระเบียงยาวเลยนะคะน้องแพร
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะคะ
ตรงนี้น่ะก็จะเป็นต้นมะม่วงนะคะ
ไปถึงโน้น ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นต้นมะม่วงเอาไว้ให้เด็ก
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันมีลูกมะม่วงอยู่ตรงเนี้ย ลูกมะม่วง
<laughs> คือ ใช่คืออารมณ์นี้ชอบมากนะคะ อารมณ์ที่ระเบียงยื่นออกมาแล้วก็มีกิ่งไม้เนาะน้องแพรเนาะคือมีต้นไม้มีกิ่งไม้ยื่นมานี่คือมันเป็นอารมณ์อะไรที่ใช่เลยนะ
มาดูนี่
ที่เรารู้สึกว่า ชอบสไตล์นี้นะคะเพราะว่า
ไปดูดอกไม้ของมะม่วงกัน
ใช่เดี๋ยวนะคะ ตรงนั้นจะเป็นกระท้อนใช่ไหมคะน้องแพร ตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วง ตรงนี้เป็นมะม่วงมันด้วยนะ
ใช่
ตรงนั้นกระท้อนแล้วกระท้อนตัวนี้ก็กินอร่อยด้วยนะ เป็นกระท้อนปุยฝ้าย อันนี้ก็เป็นรู้สึกไม่แน่ใจว่าเป็นฟ้าลั่นหรือเปล่านะ เป็นมะม่วงมันกินอร่อยเหมือนกันนะคะ ถึงเวลามะม่วงเวลากระท้อนคือเราคิดง่ายๆว่าเราขึ้นมาเอื้อมได้เลยนะ
มะม่วงเปรี้ยวหรือว่ามะม่วงมันเนี่ย
อันนี้เป็นมะม่วงมันค่ะ แล้วก็เริ่มออกช่อดอกด้วยนะ
แล้วมะม่วงเปรี้ยวล่ะ
มันออกช่อดอกด้วยนะ เห็นยังนั่นไง
อยู่ไหนอะ
นั่นไงเริ่มมีช่อดอกแล้วนะคะ
อ๋อเห็นละ
นี่
แล้วว่ามันอยู่ตรง
เริ่มมีช่อดอกแล้วนะ
ไหนไม่เห็นเลยอ่ะ
อยู่สูงค่ะ อยู่สูงค่ะ นี่นะคะ คือเป็นระเบียงนะ ดูความหนาของไม้
เห็นแล้ว
ดูความหนาของไม้นะ
นี่ก็กระดานค่ะ
แผ่นใหญ่มากใช่ค่ะ
กระดาน
น้องแพรนั่งลงดูซิ
มีว่าตัวเล็กๆด้วย
ใช่
เขียนไป ทิ้งมันไป
คือสามารถที่จะ
ให้มันเป็นอิสระ
มาทำกิจกรรมตรงนี้ได้เลยนะน้องแพรเนาะ
ใช่ค่ะ
คือ
ฉันจะเขียน
เพื่อนฝูงมาญาติพี่น้องมาคือ
วัฒนาการให้กับคุณนะคะ
ค่ะคือ
ถ้าคุณอยากมาดูด้วย
<chuckles> ใช่ค่ะ
ค่ะ
ที่เด็กๆเล่นได้นะคะ
มาดูนี่ก่อน
อันนี้คือเขายังทำไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าเราจะลงยูริเทนเคลือบไม้อีกทีหนึ่งค่ะ เคลือบเนื้อไม้เวลาฝนอะไรมานี่ไม่อยากให้น้ำมันซึมเข้าเพื่อรักษาเนื้อไม้อีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ย อยากบอกว่าอันนี้ก็เป็นไอเดียฉับพลันที่เราคิดนะ คือ หน้าต่างเก่านะ ที่เราเห็นนี่คือบานหน้าต่างเก่านะ บานหน้าต่างเก่า คือตอนนั้นไปเห็นที่ร้านพี่เขานะคะ ถ้าใครย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้จะเห็นนะคะว่าเฮ้ยเราไปเจอบานหน้าต่างเก่าแล้วชอบนะ มีความรู้สึกมันสวยอ่ะ มันสวย มันมีความคลาสสิกในตัวมันนะ มีเสน่ห์อยู่แล้ว เราก็ซื้อตอนนั้นสั่งไว้20อันนะ สั่งไว้ที่พี่เขาบอกว่าเก็บไว้ให้หน่อย ถ้าได้มาก็คือเก็บให้หน่อย20อัน ตอนนั้นไม่คิดว่าจะมาใช้ที่เรือนนี้นะ ที่เรือนนี้นะ ก็ซื้อเก็บไว้ แล้วพอตอนนั้นเขาก็ทำทำทำจนจะขึ้นระเบียง พอขึ้นระเบียง ตอนแรกเขาจะเอาไม้เหมือนที่ราวบันไดอะ มาทำให้เรา คือมาใส่ให้เรา เรามีความรู้สึกว่ามันธรรมดา คือแบบมันเกลื่อนไปนะ ก็เลยแวบแวบแวบคิดมาแบบโอ้โหมันปรืดนึงนะ คิดมาปุ๊บเราก็ ถ้าเอาบานหน้าต่างที่เราซื้อมา ขึ้นมา แต่ถ้าขึ้นมาทื่อๆมันก็ทึบเพราะว่าบานมันใหญ่นะคะเราก็เลยคิดว่างั้นก็มาสลับกับลูก ไอ้ ไม้ซี่เล็กนะคะ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเสาที่เขาทาแล้วนะ เคลือบแล้วก็จะมีความมัน แต่ว่ายังไม่ได้อุดให้เรียบร้อยนะ ส่วนด้านบนนะคะ ข้างบนขึ้นไปเป็นสังกะสีนะคะ อันนี้คือตั้งใจมากเลยว่า ต้องการอารมณ์สังกะสีเก่า เป็นหลังคาสังกะสีเก่าๆแบบนี้ แล้วก็ขึ้นสนิมด้วย ถ้าข้างนอกนู่นจะมีขึ้นสนิมนะ จะเห็นขึ้นสนิม แต่ว่าข้างในอ่ะ มันจะไม่ค่อยขึ้นสนิมเท่าไหร่นะคะ ข้างนอกอาจจะเป็นขึ้นสนิมเลยแดงๆ จริงๆต้องการให้มันปกคลุมลงมา ให้มองมาแล้วเห็น ตัวของที่เป็นสนิมนะ แต่พอดีว่าหลังคาของศาลามันสูงเกินไปนะ เราเลือกเสาสูงเกินไปนะคะ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดนี้หรอกนะคะ แต่ว่ามันสูงเกินไปมันก็เลยมองจากข้างนอกมามันก็เลยไม่เห็นความชัดเจนของสังกะสีที่ขึ้นสนิมนะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือไม้พื้น ไม้พื้นนี่ให้เขาใส่ให้เพราะว่าต้องการให้พื้นมันเรียบ ให้พื้นมันเรียบให้มันเวลาเราเดินแล้วไม่สะดุด อันนี้ก็เป็นระเบียงข้างล่าง ทำอะไรอยู่คะสาวน้อย วาดรูปเหรอคะ วาดรูปอะไรเอ่ย โอ้โหตั้งใจมากเลยค่ะ ไอ้ตรงราวบันไดข้างๆประตูนี้ก็ยังไม่ได้ใส่นะ คะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ สวัสดีหน่อยค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก่อน
อ๋อหนูตั้งใจวาดภาพ
จะจากลาไก
อ๋อค่ะ
จะก่อน จากลาไปเนี่ยก็ต้องดูภาพนี้ก่อนค่ะว่าวิวัฒนาการต้นไม้มันจะเป็นไง
อ๋อค่ะ สาวน้อย ดู โอเคได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะที่ทำงานการของ ต้นไม้ค่ะ
<laughs> สวยค่ะ
แล้วก็ เนี่ย เหมือนเดิมเป็นรูปเหมือนเดิม
<laughs>
อันนี้
โอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
จะคน จะลาไปอีกเนี่ย
<laughs> ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ก็ต้อง ค่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวค่ะอีฉันเมื่อยมือแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บเดียวค่ะ กับลึกลึกลึก เสร็จแล้วค่ะวิวัฒนาการของต้นไม้ค่ะ
โอเค โอเคค่ะ เอา
จากลากันเลยค่ะบ๊ายบาย
ก่อนจะลาต้องอย่าลืม
กดแชร์
กดไลค์
ไล ค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืมเนี่ยก็ต้องกดกระดิ่งด้วย
ใช่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ถ้าใครกดไลค์เยอะๆเนี่ย น้องแพรก็จะได้รู้แล้วก็ทำคลิปต่อนะคะ
โอเคค่ะบ๊ายบายกัน
สำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบายก่อนนะคะ
ค่ะบ๊ายบายจุ๊บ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 